สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้ตำปูนาไข่ลูกค่ะ ปูนากับไข่ลูกเนาะทางช่องพี่แพทเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โห ไข่ลูก นี่เป็นตายานแห้งตัวนี้ อันนี้ยายไก่ต้องแบบสะพรึงกลัวแน่นอนเลย
กินให้สมบัติ แล้วจบที่ห้องน้ำ
สุดแซ่บเปอร์ มีทิชชู่ไหมมีฉันเอาทิชชู่ไปไหน อยู่ไหมห้องอีฟ
แกะใหม่เลย
แกะใหม่เลย ไข่ลูกก็จะมีหลายระยะด้วยจ้ะ ใครที่กินแบบนี้ไม่เป็นอ่ะเหมือนคนหนึ่งแหละ ไม่ค่อยกินนะ แบบนี้เนี่ย มาเป็นตัวเลย ไม่กินด้วยจ้ะ เฮ้ยเราจะกินไข่แดงแบบนี้ ไม่ใช่ไข่แดงสิเราแดงอยู่ นัว เอานั่งดีๆวะ
เดี๋ยว เส้นมันยาว
นัวมาก วันนี้มีเพื่อนนั่งกินฉันยิ่งกินแซ่บนะ หมายและรถกระบะเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนอีก ดับ
นัว จะบอกว่าคำแรกก็เผ็ดเลยอ่ะ
ทั้งสตอทั้ง
ทั้งสตอทั้งกระเทียมโทนไหม
ไม่ใช่ ทั้งสตอทั้งกระถิน เอ้ยไม่ใช่ไอเนี่ยอะไรนะ
กระถินเอ้ย ชะอม กินโลด เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บนะ เข้าไปข้างเลย โอ้เผ็ด จำใส่ก้านจองไปเลยค่ะพี่น้อง อร่อย
โคตรอร่อยเลยพี่โต๊ด
นัวเวอร์ ได้ไหม
ไม่อร่อย
ดูนี่อร่อย ไข่แบบหน่วยงามๆ ผักบุ้งก็มีโอ๊ยน้ำกระเด็น
ที่ใส่กันแล้ว
ผู้ใดอีกเนาะเนี่ย เสียงมาก่อนเลยเอาขออนุญาตใช้มือเด้อ เส้นขนมจีนของเมลี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง จานรองมีข้างล่าง เส้นขนมจีน เผ็ดมาก ดีนะที่กินข้าวรองท้องเมื่อกี้
บอกแล้ว งานสาหัส
ก่อนหน้านี้แอบไปกินข้าวรองท้องพี่น้อง ไม่งั้นหนักแน่นอน
นอนไม่ได้
แสบท้อง ฉันใช้มือแล้วนะ แล้วพริกแห้งด้วยนะ เผ็ดร้อนเลยอะ ชิมปูยัง
กำลัง
ปูนาดองน้ำปลาด้วยจ้ะ สั่งได้ที่ช่องพี่แพทนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปด้วยค่ะพี่น้อง ไข่ลูกก็มี ไข่ทุกอย่างเนาะพี่สาวขยันแห้ง
ของจริง
ได้ไหมสตอ
ยังเผ็ด
เผ็ดมาก ใส่สตอเม็ดใหญ่เลยค่ะพี่น้อง กรอบ สุดๆพี่น้อง อันนี้เผ็ดจริง
ก็ดูใส่เข้าไปขนาดนั้น อีกแล้วนะ
ใส่โหดมันโกรธใครมาเนาะ โชคดีมากที่รองท้อง เผ็ดจริง โอ้ย พี่น้อง โอ้ยสตอเม็ดใหญ่มาก ทำแบบแล้ว จะเอาเส้นไปใส่แล้ว โอ้ย เพื่อนวางยาแล้ว
คนตำไม่มากินวะ
คนตำไม่กิน คนกินเผ็ดแล้วตอนเนี้ย ความแซ่บคูณ2เนาะ ทั้งไอ เนี่ย ยอดชะอม กับลูกยอเอ้ยไม่ใช่ลูกยอเรียกนะสตอ เผ็ดมาก เผ็ดแล้วก็นัวค่ะ ลองดูน้ำส้มตำเลย เผ็ดแต่แซ่บนะไม่ยอมแพ้ด้วยนะ <laughs> สู้อ่ะ โอ้ย เพิ่งมีรอบนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าเผ็ดมาก สู้เนาะ
พูดไม่ไหวแล้ว
เออ ฉันอยากกินน้ำหวานแล้วตอนนี้
เพจนี้ปิดร้านไปแล้ว
สุดๆอะ เอาเส้นขนมจีนนะ กันเลย โอ้ยเผ็ด
สู้ค่ะ สตอของจริงเลย นี่แค่หายใจนะ
โอ้โห ตำแล้วใส่น้ำเยอะๆเพื่อคลุกอย่างนี้แหละ น่าจะลวกเส้นเยอะๆนะ แก้เผ็ดได้ไง โอ้พี่น้อง เผ็ดแห้งอะ เผ็ดจริงค่ะพริกแห้ง เบิ่งจากสีไหม สุดยอด นัวเวอร์ เอาเดี๋ยวไปเล็มต่อหลังคลิป โอ้โห เธอมาแทบจะตอนจบเลย ผู้ใดสนใจเนาะจ้ะเส้นขนมจีนเนาะใต้คลิปด้วยค่ะพี่น้อง ปูแล้วก็ ไข่ลูกเป็นของพี่แพทนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ